อัปเดตสถานการณ์ในวันที่ตลาดไร้ทิศทาง สำหรับในวันนี้นะครับต้อนรับกับวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันเลยกับวันนี้กับปฏิทินข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจในส่วนของ Flash Manufacturing และ Flash Service PMI นะครับดัชนีภาคการผลิตและภาคการบริการนั่นเอง เริ่มต้นไล่กันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายในเวลาของ London Session นะครับตั้งแต่เวลาบ่าย 2 จนถึง5โมงครึ่งนะกับการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวเลขที่มีการ cancel หรือเลิก ยกเลิกการประกาศไปนะจากการ tentative นะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของการเกิด government shutdown นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้ในเวลา1ทุ่มครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลข CPI Flash Manufacturing และ Flash Service จะเป็นอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นดูสถานการณ์กันก่อนเลย ในส่วนของปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจในวันนี้นะ ตัวเลขที่น่าจับตาเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ CPI ในเวลา1ทุ่มครึ่งนะครับ รวมถึงอัปเดตสถานการณ์นะครับกับรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจในฝั่งของ Flash Manufacturing และ Flash Service ซึ่งก็คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าน่าจะถดถอยลงนะครับหรือชะลอตัวลงนั่นเอง จากสถานการณ์ของรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงแบบนี้นะเป็นปัจจัยเชิงบวกให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับดัชนีดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกัน แล้วก็สำหรับใครที่รอการประกาศนะครับ ข่าวดีหรืออยากมาติดตามสถานการณ์ด้วยกันนะว่า โห ในระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ buddy program เป็นยังไงกันบ้างนะครับ buddy program เป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของอัปเดตนะในสัปดาห์ที่นะครับทิศทางทางเศรษฐกิจหรือตลาดเนี่ยมีความผันผวน ราคาทองคำปรับตัวมากกว่า 38,000 จุดนะครับบรรยากาศของนักเรียนในสถาบันเราเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันได้ในวันเสาร์นี้นะกับ Weekly Recap นะครับ